สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Yalinda Thongnamman วันนี้จะมานำเสนอสารชีวโมเลกุลค่ะ สารชีวโมเลกุล คือสารเคมีต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต เป็นสารอินทรีย์ที่มีธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลัก โดยทั่วไปมีขนาดโมเลกุลใหญ่มากเมื่อเทียบกับโมเลกุลทั่วไป เพราะเกิดจากปฏิกิริยาควบแน่นของโมโนเมอร์แต่ละชนิด พบอยู่ในสิ่งมีชีวิตเท่านั้น ประเภทของสารชีวโมเลกุล โมเลกุลขนาดเล็ก โมโนเมอร์ โพลิเมอร์ และแมคโครโมเลกุลค่ะ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตคือสารชีวโมเลกุลที่สำคัญที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด คำว่าคาร์โบไฮเดรตมีรากศัพท์มาจากคำว่าคาร์บอน และคำว่าไฮเดรต อิ่มตัวไปด้วยน้ำ ซึ่งรวมกันก็หมายถึงคาร์บอนที่อิ่มตัวไปด้วยน้ำ คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารหลักซึ่งให้พลังงานเท่ากับโปรตีน คือ 4 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 กรัม คาร์โบไฮเดรตแบ่งออกเป็น 3 อย่างคือ โมเลกุลเดี่ยว โมเลกุลคู่ และก็โพลีแซคคาไรด์ โมเลกุลเดี่ยวคือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเป็นโครงสร้างพื้นฐานของคาร์โบไฮเดรต เป็นคีโตหรืออัลดีไฮด์ที่มีหมู่ไฮดรอกซิลเกาะอยู่หลายกลุ่ม น้ำตาลโมเลกุลคู่ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจะรวมตัวกันเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ด้วยพันธะไกลโคซิดิกระหว่างหมู่ไฮดรอกซิลของน้ำตาลตัวหนึ่งกับคาร์บอนของน้ำตาลอีกตัวหนึ่ง โพลีแซคคาไรด์เกิดจากการต่อกันของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจนเป็นสายยาว โพลีแซคคาไรด์แบ่งเป็น2ชนิดคือ โฮโมลีแซคคาไรด์กับเฮเทอโรโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ไขมันและน้ำมัน ไขมันและน้ำมันเป็นเอสเทอร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ในธรรมชาติ จัดว่าเป็นสารอินทรีย์ประเภทเดียวกันกับไข รวมเรียกว่าไลปิด ไขมันและน้ำมัน การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของไขมันและน้ำมัน มีปฏิกิริยาลิโพไลซิส ปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชัน ปฏิกิริยาฮาโลจิเนชัน และก็ปฏิกิริยาการสลายตัวของน้ำมันเนื่องจากความร้อนสูงค่ะ โปรตีน โปรตีนเป็นสารประเภทโพลีเพปไทด์ที่มีโครงสร้างของโมเลกุลที่ซับซ้อน มีธาตุประกอบหลัก ซึ่งประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และก็ไนโตรเจนค่ะ กรดอะมิโนและพันธะเพปไทด์ เมื่อสลายโปรตีนด้วยกรดจะได้สารอินทรีย์ง่ายๆ เรียกว่ากรดอะมิโน โปรตีนเกิดจากกรดอะมิโนสร้างพันธะเพปไทด์ เชื่อมต่อกันระหว่างโมเลกุล ซึ่งมีการจัดเรียงลำดับ ชนิด และจำนวนที่แตกต่างกัน เกิดเป็นโครงสร้างโมเลกุลขนาดใหญ่ที่มีมวลโมเลกุลมาก การทดสอบพันธะเพปไทด์ การทดสอบพันธะเพปไทด์ด้วยสารละลายเจือจางคอปเปอร์ซัลเฟตในสารละลายเบสเรียกว่า ปฏิกิริยาไบยูเรต ซึ่งจะให้ผลกับสารที่ประกอบด้วยพันธะเพปไทด์ตั้งแต่2พันธะขึ้นไป คุณสมบัติของกรดอะมิโน เนื่องจากกรดอะมิโนมีหมู่อะมิโนและหมู่คาร์บอกซิลิกเป็นหมู่ฟังก์ชัน จึงมีสมบัติดังนี้ การละลายน้ำกรดอะมิโนเป็นผลึกของแข็งสีขาว ละลายน้ำได้และละลายในโมเลกุลที่มีขั้ว จุดหลอมเหลวของกรดอะมิโนค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับสารอินทรีย์อื่น ๆ ที่มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกัน เนื่องจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นพันธะไฮโดรเจน ความเป็นกรดเบสของกรดอะมิโน มีสมบัติเป็นทั้งกรดและเบส ชนิดและหน้าที่ของโปรตีน การจัดจำแนกโปรตีนตามลักษณะโครงสร้างของสายโพลิเมอร์จำแนกได้2ประเภทดังนี้ โปรตีนเส้นใย เกิดจากสายโพลิเมอร์เพปไทด์หลายเส้นเรียงขนานกัน และพันรอบกันเองคล้ายเส้นเชือก โปรตีนก้อนกลม เกิดจากสายโพลิเมอร์เพปไทด์ม้วนขดกัน เป็นก้อนกลมละลายน้ำได้ดี โครงสร้างของโปรตีน สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ใช้กรดอะมิโนเป็นตั้งต้นในการสังเคราะห์โปรตีน โดยกรดอะมิโนหลายโมเลกุลยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะเพปไทด์ ถ้ากรดอะมิโน2โมเลกุลเกิดปฏิกิริยารวมกันจะได้สารที่ประกอบเรียกว่าไดเพปไทด์ เอนไซม์เป็นโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในเซลล์สิ่งมีชีวิต ความหมายของเอนไซม์คือโปรตีนที่มีลักษณะก้อนกลมทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงของสารอาหารต่างๆในร่างกาย และมีความจำเพาะต่อปฏิกิริยาและสารที่ช่วยเร่งปฏิกิริยา โดยไม่ต้องเพิ่มอุณหภูมิหรือเปลี่ยนแปลงค่า pH การเปลี่ยนแปลงสภาพโปรตีน โปรตีนแต่ละชนิดมีโครงสร้าง3มิติที่จำเพาะต่อการทำงานที่แตกต่างกัน ถ้าแรงยึดเหนี่ยวในโครงสร้าง3มิติของโปรตีนถูกทำลาย จะทำให้โครงสร้างของโปรตีนเปลี่ยนแปลงไป โดยการคลายตัวออกและไม่สามารถทำหน้าที่ทางชีวภาพได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ